น่าจะเลย2โลแล้วเนาะแล้วก็อันนี้คือถอนให้ลูกค้าอย่างเดียว นี่เลยถักเปียกระเทียม รอดูตอนที่อักแม สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองอะควาโปนิกกับแมววันนี้เดี๋ยวเราจะมาถอนกระเทียมสดๆที่ปลูกเองแบบออร์แกนิกเนาะ วันนี้แม่ก็คือจะถอนส่งให้ลูกค้าฝั่งอังกฤษด้วยเพราะว่ามีพี่ๆอยากได้กระเทียมสดเอาไปดองไว้ทานเองเผื่อปีหน้าแม่จะปลูกเผื่อด้วยนะสำหรับปีนี้เนาะแม่ก็จะเก็บหัวไว้กินเองสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ได้ทำคลิปดีๆด้วยเนาะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาถอนกระเทียมที่ปลูกเองกันเลยค่ะพี่เขาสั่งมา2กิโลเนาะแต่ว่าพี่เขาอยากกินกระเทียมดองโทนทำไมก็เลยตักไปให้ชิมบางส่วนนะ สำหรับกระเทียมที่แนะนำให้ถอนทำกระเทียมดองเนาะก็จะเป็นต้นกระเทียมที่มีดอกอันนี้เพิ่งเด็ดดอกไปเมื่อ2วันที่แล้วแล้วก็ก้านเขาก็สามารถเอาไปดองได้ด้วยนะเดี๋ยวแม่ถอนอันนี้ให้ขึ้น อันนี้ เพราะว่า <laughs> เก็บดอกออกไม่หมดอันนี้ก็ยังมีดอกนะคะเดี๋ยวถอนดึงมือเดียวดึงไม่ขึ้นนี่เลยนี่ค่ะ ดอกเขาก็กำลังมา กินได้เนาะแล้วก็อย่างก้านที่อ่อนๆเนาะแม่ก็คือมีแบ่งบางส่วนเอาไปดองด้วยเช่นกันรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ดอกเริ่มมาเนาะแล้วก็ แม่ยังไม่ได้เอาดอกไปทำเมนูอะไรเลย แปลงนี้ปลูกหลังสุด นี่ อันนี้ยังมีดอกนะอันนั้นน่ะ เพราะว่าแม่ได้ดอกเยอะแล้วก็เลย ขุดอันที่มีดอกออกแล้วกัน จะได้ไม่ต้องเด็ดยอด นี่ อันนี้ดอกนะคะ เนี่ย เขากำลัง หัวกำลังเริ่มโตสำหรับใครที่อยากดูขั้นตอนการดองเลยเนาะเดี๋ยวแม่จะใส่สารบัญไว้ที่คอมเมนต์ไว้ให้เนาะ เพราะว่าอันเนี้ยแม่ก็อยากดึง <laughs> แล้วก็ถอนให้ดูด้วยแบบนี้ โหรุ่นนี้น่ะจะบอกว่ามีโอมากๆเห็นไหมก้านเขาอ่ะยังแบบเขียวยังอ่อนอยู่อ่ะเอาก้านไปดองได้อีกนะ เอาดินออก เพราะว่าจะไม่ส่งดินให้ลูกค้า รุ่นนี้ที่จะส่งให้ลูกค้าอันเนี้ยกำลังดีมากๆเห็นไหม ลำต้นของเขายังอ่อนแล้วก็กินได้ รุ่นของแม่ก็จะแก่ไปนิดหนึ่งแต่ก็คือโอเคนะ อันเล็กแม่ก็ไม่ได้ทำอะไรละ โอ้ไส้เดือนเยอะมาก อันเนี้ย น่าจะเลย2 โลแล้วเนาะแล้วก็อันนี้คือถอนให้ลูกค้าอย่างเดียวสำหรับของแม่ที่จะดองในวันนี้ก็จะอยู่ในครัวเนาะ โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวเราไปโผล่กันที่ในครัวกันเลยค่ะโอ้ ไปกระเทียมที่ถอนสดๆเมื่อกี้แม่ก็คือรีบแพ็คแล้วก็เอาไปส่งไปรษณีย์แล้วก็ขากลับอัปเดตน้องแกะให้เพื่อนๆได้ดูเนาะน้องมีอายุได้7 วันแล้วน้องน่ารักมากแล้วก็ไม่ค่อยสนเพราะว่าไม่มีเพื่อนนั่นเองปีนี้น้องแกะมาตัวเดียวแค่นั้นเนาะรอดูปีถัดไปจะมีน้องแกะอีกไหมเดินผ่านน้องแกะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดองกระเทียมกันเลยเนาะอันนี้หัวใหญ่ๆแม่ก็จะแยกไว้หัดถักเปียกระเทียมดูนั่นเองเนาะครั้งแรกเลยแล้วก็ กระเทียมโทนปีนี้คือมาได้ยังไงไม่รู้ปีที่แล้วไม่มีเลยนะแล้วก็ กิกกี้บอกว่าเกิดจากการที่เราตอนปลูกเนาะฝังหัวเขาลึกก็เลยได้เป็นกระเทียมโทนอันนี้ก็คือเป็นความรู้ใหม่ที่แม่ไปหา Google มานะแต่ว่าหาไม่เจอขอบคุณกิกกี้ด้วยเนาะแล้วก็อันนี้เนาะ แม่ก็จะตัดประมาณนี้แล้วก็ถ้าปอกเปลือกเข้าไปอีกก็คือเขาก็จะเป็นกระเทียมโทน ปีนี้เป็นอะไรที่ถูกใจมากก็คือได้ทั้งกระเทียมโทนได้ทั้งกระเทียมที่เป็นหัวสีขาวแล้วก็หัวสีแดงจะบอกว่าตอนแรกก็งงว่าเอ๊ะทำไมกระเทียมของตัวเองเป็นหัวสีแดงก็นึกได้ว่าอ๋อเป็นแม่พันธุ์ของปีที่แล้วที่เก็บไว้นั่นเองเนาะแล้วก็นี่เลยค่ะสำหรับหัวสีแดงแม่ก็ลอกไปเหมือนกันนะแล้วก็ ชอบหัวสีแดงด้วยเหมือนกันเนาะเพราะว่าเป็นออร์แกนิกหมดเลยเพราะว่าส่วนใหญ่คนปลูกกระเทียมทานเองเนาะเราจะปลูกแบบไม่ได้ใส่สารเคมีอะไรเลยนะแล้วก็แม่ก็ ปอกเปลือกเขาออกเนาะไม่ต้องปอกเปลือกเยอะนะแล้วก็ตัดขั้วเหลือความยาวประมาณ1 นิ้วครึ่งเราก็เอาไปล้างแบบนี้ค่ะมีใครเป็นเหมือนแม่บ้างเนาะเวลาซื้อกระเทียมดองนะเวลาที่จะกินเนื้อของกระเทียมแม่จะลอกกินเปลือกก็เลยพอลงมือทำเองเนาะเวลาลอกเปลือกออกแม่จะไม่ได้ลอกเหลือแต่กลีบเนาะก็จะเหลือของเปลือกกระเทียมไว้ด้วยนะอันนี้คือแล้วแต่ความชอบเลยแล้วก็ ไปเจอท่านหนึ่งเนาะเขาบอกว่าถ้าเราปอกเปลือกออกเกลี้ยงเลยบางทีน้ำดองก็จะกลายเป็นสีเข้มหรือว่าสีดำได้เรามาทำน้ำดองเนาะวันนี้แม่แจกสูตรน้ำดอง2สูตรด้วยกันสูตรแรกเนาะใส่น้ำตาลทรายแดงใส่เกลือชมพูใส่น้ำเปล่าแล้วก็อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวเนาะแม่ใส่เป็น น้ำส้มสายชูที่เป็น apple cider เพราะว่าเขาจะมีกลิ่นฉุนน้อยกว่าน้ำส้มสายชูที่เป็นสีขาวเนาะคือเราทำเอง <laughs> เราทำทานเองเราก็ปรับรสชาติเอาที่ตัวเองชอบได้เลยจากนั้นมาเปิดไฟเคี่ยวให้ทุกอย่างละลายแล้วก็เราจะพักน้ำดองให้เย็นสนิทเลยเนาะแล้วก็อย่าลืมเนาะกระเทียมที่เราจะเอามาดองก็คือผึ่งให้เขาแห้งสนิทแม่ก็เอาไปเป่าพัดลมไม่นานเนาะไม่เกิน10 นาทีเขาก็แห้งสนิทแล้วเดี๋ยวเรามาจัดเรียงใส่ขวดโหลแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่น้ำดองกันเลยค่ะสำหรับน้ำดองในวันนี้เนาะแม่ต้มไป2รอบด้วยกันนะเพราะว่า น้ำดองแรกของแม่จะเป็นน้ำตาลทรายแดงทีนี้แม่ก็เลยสังเกตว่าสีเขาเข้มเกินเนาะก็เลยทำน้ำดองอีกแบบหนึ่งที่เป็นน้ำตาลทรายขาวนะทีนี้พอ สองสีไปเจอกันก็เลยเป็นสีที่ลงตัวมากๆเนาะแต่ว่าเดี๋ยวท้ายคลิปถ้าเพื่อนๆท่านไหนชอบสูตรแบบน้ำผึ้งลองดูช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวแม่ก็คือ จะมีสูตรน้ำผึ้งมาฝากเพื่อนๆด้วยนะ แม่เสร็จแล้วก็จะมาใส่น้ำดองเนาะจะใส่ตะแกรงที่มีผ้าขาวบางกรองน้ำดองแบบนี้เพราะว่าบางทีเกลือชมพูเนาะสังเกตเหมือนเขาจะไม่ค่อยละลายดีก็เลยถ้าอย่างนั้นกรองให้น้ำใสสะอาดไปเลยแบบนี้ก็จะโอกว่านะสูตรน้ำดองสูตรแรกที่ไม่ใส่น้ำผึ้งเนาะก็จะเหมาะสำหรับสายวีแกนแล้วก็สาย plant-based ที่ ไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเนื้อสัตว์เนาะแต่ว่าแล้วแต่ความชอบเนาะบางท่านก็อาจจะชอบน้ำผึ้งก็ช่วงท้ายคลิปมีอีกสูตรหนึ่งนะแล้วก็อันนี้เลยกระปุกนี้ <laughs> แม่ก็หาถุงที่ใส่น้ำนะเพราะว่า น้ำกระเทียมเขาลอยขึ้นมาก็เลยต้องหาถุง มาดันให้เขาจมให้สนิทแล้วก็ค่อยปิดฝาไปแบบนี้เนาะเพื่อนๆลองดูเนาะพยายามให้กระเทียมเขาจมอยู่ในน้ำอันนี้แม่ก็จะเป็นกระเทียมโทนอย่างเดียวจะบอกว่าน้ำดองสูตรนี้ค่อนข้างจะแซ่บสำหรับแม่นะแต่ว่าอาหารไทยเนาะเพื่อนๆลองปรับสูตรเอารสชาติตามชอบสูตรนี้เนาะ15 วันทานได้เดี๋ยวเรามาดูอีกสูตรหนึ่งกันต่อเลยค่ะ สูตรที่2ก็จะเป็นสูตรแบบใส่น้ำผึ้งนะจะสังเกตว่าสีอ่อนอย่างเห็นได้ชัดอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบเนาะว่า ชอบรสชาติแบบไหนแล้วก็ในบางสูตรเขาก็ไม่ต้องใส่น้ำส้มสายชูก็มีเนาะลองดูว่าสูตรไหนเราชอบอันนี้ก็15 วันทานได้เช่นกันค่ะ
กระเทียมดองโฮมเมดไว้ทานเองนะอันนี้ล็อตนี้3 วันแล้วเนาะแล้วก็น้ำดองเขาแม้ว่านัวนะเพราะว่าเขาจะไม่ค่อยมีกลิ่นฉุนของน้ำส้มสายชูแล้วก็อันนี้เพิ่งทำวันนี้เนาะสูตรนี้จะเป็นสูตรใส่น้ำผึ้งเดี๋ยวแม่จะพิมพ์สูตรไว้ให้กับเพื่อนๆเนาะแล้วก็สีของเขาก็จะอ่อนนิดหนึ่งนะแล้วก็อันนี้เลยถักเปียกระเทียมรอดูตอนที่อัคแม่ถอนแปลงที่เหลือออกให้หมดก็จะถักเปียเก็บไว้ห้อยไว้แบบนี้ก็จะ ประดับได้ด้วยเนาะใครที่ชื่นชอบแม่ปลูกผักทานเองปลูกผักต่อยอดเกษตรยุคใหม่ เกษตรยุคใหม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยไว้พบกันใหม่กับแม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีนะคะ